เอาเล่นลูกบอลก็เล่นเอ็ก็วิ่ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะ พี่บีเลาเฮ็ดค่ะ มื้อนี้ขี้คร้าน ขี้คร้านถือขึ้นไปข้างเทิงค่ะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ
ไปตามติดชีวิตแม่ไปทุกวันนั่นแหละ
เปลี่ยนบรรยากาศไหนอย่าป่วนแม่มากสิลูก เปลี่ยนบรรยากาศค่ะมื้อนี้ก็เลยลงมานั่งก็เลยลงมากินข้างล่างค่ะขี้คร้านขึ้นไปข้างเทิงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
เฮ้เล่นกับเพื่อน
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บค่ะ นี่ค่ะ <laughs> หมูตุ๋นลูกชิ้น ลูกชิ้นชื่อดังอะล่ะค่ะ <laughs> แซ่บๆค่ะมาค่ะมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ ถือถูกทางหรือบ่ถูกทางนะ <laughs> น่ากะปรุงเผ็ดๆของนับคือเก่าหั่นล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะเนี่ย อ่ะ คำแรกลองเบิ่งค่ะ อย่าบอกว่าร้อนเด้อว่าเย็นแล้วเด้ <laughs> เอ้า กินยากแต่เส้นมันยาวเนาะค่ะเนาะบ่ได้ใช้ตะเกียบเนาะ ตะเกียบก็ย้านเจ้าของบ่ถนัดอีก
สอง สาม
แฟนแฟน
<laughs> อืม ยายเลาแซวอื้อฮือชามว่าซั่นว่า <laughs> บ่ได้ซื้อถ้วยมาไว้เนาะค่ะก็เลยมีอั่นตั้งแต่อั่นเป็นเป็นจานใหญ่ค่ะเป็นจานใหญ่ยามนำกินน้ำส้มกินอิหยังค่ะ ก็เลยเป็นเป็นชาม อืม แซ่บค่ะน้ำซุปแซ่บแซ่บค่ะน้ำบ่ได้ปรุงหยังหลายเด้อค่ะน้ำซุปมันแซ่บ
ไปยานว่าใครเร็วกว่ากัน
ลงมากินข้างล่างนะคะมื้อนี้เนาะ ร้านนับค่ะแต่กี้ก่อนที่นับจะไปอยู่กับแฟนเนาะค่ะเนาะนับก็อยู่นี่ล่ะค่ะ เปิดร้านขายของอยู่กับลูก ตอนหลังมาพอนับไปอยู่กับแฟนนับก็เลย ให้ลุงกับป้ามาอยู่กับลูกชายเนาะค่ะเนาะ แต่กี้นับก็เปิดร้านขายของชำนี่ค่ะ ทีนี้ก็พอไปอยู่กับแฟนแล้วก็ให้ลุงกับป้าขายแล้วก็เลยแล้วแล้วเลยค่ะ <laughs> ก็เลยให้เลาอยู่ขายต่อเนื่องขายไปเลยค่ะนับก็ขี้คร้านแล้วค่ะ นับเลยขึ้นไปอยู่ข้างเทิงเนาะค่ะเนาะ โดนๆนับจั่งสิลงมาค่ะนับขี้คร้านนับบ่ค่อยลงมาดอก ลงมาหา หากินหาอิหยังอะค่อยลงมาค่ะนับ ไม่ได้ลงมาหากินหรือลงมาอิหยังนับบ่ค่อยลงมา อืม ชิมลูกชิ้นก่อนค่ะนี่ค่ะ อืม ลูกชิ้นก็แซ่บอยู่ค่ะลูกชิ้นหมู อันนี้หมูตุ๋นยังบ่ทันชิมหมูตุ๋นค่ะ ชิมเส้นชิมผักก่อนค่ะแซ่บ <laughs>
มาม่าโทรศัพท์หนูอยู่ไหนอะ
แม่จะรู้กับหนูเหรอลูก
อ้าวแม่ไม่ได้เอาลงมา
ไม่แม่ไม่ได้ดูแม่ไม่ได้เลย
โอเคค่ะหนูไปเล่นกับเพื่อนต่อ
เอาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะย้ำแล้วเฮ็ดอย่างกินเฮ็ดหลายๆแล้วก็แจกจ่ายคนนั้นคนนี้แล้วก็ แจกคนนั้นผู้นี้กิน บางหนึ่งเขาก็แบ่งให้ยายนะ <laughs> หมูตุ๋นค่ะหมูตุ๋นสองสิบหมูกันค่ะ เปื่อยบ่เปื่อย บ่ได้เปื่อยถึงขั้นที่ว่าเป็นไอ้นั่นเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่เหนียวค่ะ ก็คือเคี้ยวได้เลยค่ะแซ่บ แซ่บค่ะแซ่บ ที่รสข้าวม้วนแต่ว่ากินอิหยังก็แซ่บทุกอย่าง <laughs> ขอโทษค่ะลืมเอากระดาษมาลืมเตรียมพร้อมมื้อนะ เส้นนับบ่ได้เน้นเส้นค่ะกินขนมเส้นกินหยังก็ช่างค่ะนับบ่เน้นผักเน้นนับเน้นเครื่องเน้นผักอิหยังไปจั่งซี้ค่ะ <laughs> อุ๊ยแซ่บคักค่ะ ลูกชิ้น ก้มหน้าก้ม ตากินบ่ได้สนใจคุณผู้ชมเลยเนาะค่ะเนาะแซ่บค่ะแซ่บอีหลี <laughs> ห้าหกโมงแลงแล้วค่ะตอนนี้เนาะ อยู่ข้างล่างก็ ดีค่ะ บรรยากาศเย็นดีมีลมมีหยังค่ะบ่ร้อนเนาะค่ะเนาะห้าหกโมงแล้ว กำลังก่อนสิมืดค่ะตอนนี้ บรรยากาศกำลังดี บ่ร้อน มีลมอ่อนๆค่ะ ทางที่อยู่แต่ข้างเทิงหลายก็อุดอู้เนาะ <laughs> เอามาเร็วเถอะห้าหกนาทีแล้ว นับว่าสิกินให้มันนั่นหมดในคลิป บ่โดนนับก็บ่เคยเบิดในคลิปจักเที่ยดอกค่ะ เพราะว่านับว่านับกินไวแล้ว แต่ว่านับก็ยังช้าอยู่นะ หมูค่ะหมู หมูแซ่บ เปื่อยนุ่มแซ่บ จ้าลดน้ำหนักมาเป็นนั่น เป็นสองสามอาทิตย์ มาแซ่บก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ <laughs> มันสิบ่เบิ้ลขึ้นมาอีกเป็น กิน กินมื้อเดียวมันสิบ่กลับคืนมาเป็นกิโลพู้นบ่เนี่ยค่ะ <laughs> นับกำลังลดน้ำหนักอยู่เนาะค่ะเนาะช่วงนี้เนาะ อืม แซ่บค่ะ แซ่บแล้วก็เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ <laughs> คันซั้นก็ส่ำนี้ล่ะค่ะคลิปนี้เพราะว่า มันสิโดนไปกว่านี้เนาะค่ะเนาะ นับว่าแม่นนับกินเร็วนับก็ช้าอยู่ค่ะ นับก็สิกินหลังไมค์ต่อ คันซั้นก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ